วันนี้เราอยู่กันที่ออฟฟิศใหม่ของ Loreal Group ในประเทศไทย ที่นี่คือสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของ Loreal หน้าตาดูเรียบหรูได้รับแรงบันดาลใจ มีความเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยี เพราะว่านี่คือภาพของ Loreal ที่เขาต้องการนำเสนอ ว่าเขาคือ Beauty Tech เบอร์ต้นของโลก แต่นอกจากเรื่องของความไฮเทคแล้ว Loreal เขายังจริงจังกับเรื่องของความยั่งยืนด้วย เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้โลกของเราเข้าสู่ภาวะโลกเดือด แล้วมันก็กระทบไปทุกภาคส่วนของสังคม ภาคธุรกิจทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยต้องปรับตัวหันมาสนใจเรื่องของ ESG หรือว่า SDG กันมากขึ้น ซึ่งเอาจริงๆ เทรนด์พวกนี้นะบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเขาก็ทำกันมาเป็น 10 ปีแล้ว อย่างเช่น Loreal เอง เขาก็ประกาศโปรแกรมด้านความยั่งยืนที่มีชื่อว่า L'Oreal for the Future ตั้งเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่ Loreal จะปรับกระบวนการผลิตการดำเนินงานทุกอย่างให้สอดคล้องกับความยั่งยืน ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ และเขาก็คิดค้นนวัตกรรม หรือว่าหาไอเดียเก๋ๆมาปรับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนจริงๆ ติดตามเรื่องนี้กับผมบอยธงชัยใน DEEPDIVE ขุดโลกธุรกิจให้ลึกกว่าที่เห็น เวลาที่เราพูดถึง Loreal หลายคนน่าจะนึกถึงสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางยี่ห้อ L'Oreal Paris แต่จริงๆ แล้วเนี่ย L'Oreal Group เป็นบริษัทใหญ่ ก่อตั้งโดยมิสเตอร์ยูจีนชูแลนักเคมีชาวฝรั่งเศสในปี 1909 ส่วนในตอนนี้เนี่ย Loreal เขาก็มีแบรนด์หลายแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ Loreal Group ก็คือสกินแคร์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมแล้วก็น้ำหอมด้วย ไม่ว่าจะเป็น Maybelline New York Garnier Lancôme La Roche-Posay แล้วก็อีกหลายแบรนด์เลยเกือบจะ 40 แบรนด์ทั่วโลก แล้วก็กลายเป็นบริษัทเครื่องสำอางที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกด้วย แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเราสังเกตฉลากบนผลิตภัณฑ์ของ Loreal นะ เราดูสัญลักษณ์เนี่ย เราแทบจะไม่เจอเลยว่า Loreal เขาทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืน แต่ในความเป็นจริงแล้วจะบอกว่าในทุกขั้นตอนของการผลิตของ Loreal เนี่ยเขาใส่ใจกับความยั่งยืนมากๆเลย เพราะรู้หรือเปล่าว่า Loreal เนี่ยเป็น 100 บริษัทแรกของโลกที่กำหนดเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกตามข้อตกลงปารีสหรือว่า Paris Agreement และในปี 2013 Loreal ยังได้เปิดตัวโปรแกรมเพื่อความยั่งยืนที่มีชื่อว่า Sharing Beauty with All หรือว่าแบ่งปันความงามให้ทุกสรรพสิ่ง ตอนนั้นเนี่ยบริษัทหันมาโฟกัส 2 เรื่อง คือลดคาร์บอนไดออกไซด์ในโรงงาน และก็ศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็มีเครื่องมือมาประเมินเพื่อพัฒนาความยั่งยืนของผลิตภัณฑ์ หรือที่เรียกว่า SPOT ซึ่งย่อมาจาก Sustainable Product Optimization Tool ไว้ใช้เพื่อประเมินแล้วก็ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ยั่งยืนมากขึ้นตั้งแต่ก่อนเริ่มผลิต แต่ทีนี้พอเวลาผ่านไปโลกเกิดภัยคุกคามจากโลกเดือด ก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการทำเรื่องความยั่งยืน ในปี 2020 Loreal เขาเลยตั้งเป้าหมายโปรแกรมให้เข้มข้นแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมตามหลักวิทยาศาสตร์ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Science Based Target เขาเลยเริ่มโปรแกรมใหม่ที่ชื่อว่า L'Oreal for the Future ซึ่งก็มีภารกิจที่ใหญ่กว่าเดิม ด้วยความที่ Loreal เขาเป็นบริษัทที่เริ่มต้นมาจากนักเคมี ความเป็นวิทยาศาสตร์เลยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด Loreal เนี่ยเขานำเรื่องของ Green Science แล้วก็ Green Chemistry เข้ามาพัฒนาสูตรต่างๆ เพื่อความยั่งยืน มีรายงานในปี 2021 บอกว่า Loreal ทุ่มงบให้กับเรื่อง R&D เนี่ยประมาณ 1,000 ล้านยูโร จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ กว่า 360 นวัตกรรม แต่ถ้าถามว่า Green Science ของเขาเนี่ยเข้ามามีบทบาทยังไงบ้าง เราไล่ให้ดูทีละข้อเลย เรื่องแรกก็คือ Loreal ไม่ทำการทดลองกับสัตว์มานานแล้วกว่า 35 ปี ล่าสุดเขาได้เปิดตัวเทคโนโลยีการพิมพ์ผิวหนังชีวภาพ หรือว่า Bioprint Human Skin ที่เลียนแบบสภาพผิวหนังจริงของมนุษย์ ไว้เพื่อการทำการทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะเลย และนอกจากนั้นเนี่ย Loreal เขายังตั้งเป้าที่จะทำให้ส่วนผสมส่วนใหญ่ของเขาเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติถึง 95% เพราะว่าเขาต้องการลดการใช้สารเคมี แต่ก็ยังให้ประสิทธิภาพสูง ซึ่งต้องใช้ความพยายามในการวิจัยสูตรแล้วก็สารสกัดอย่างมากเลย และ Loreal ก็ยังจัดหาส่วนผสมจากแหล่งปลูกที่มีความยั่งยืน เขาจะไปดูหาเลยว่าแหล่งที่มีวัตถุมากไม่ขาดแคลน เขาจะเข้าไปเอาส่วนผสมออกมา โดยเคารพความหลากหลายทางชีวภาพ สนับสนุนแรงงานในชุมชนด้วย และ Loreal ก็ยังบอกว่าส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติทั้งหมดสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ามาจากแหล่งผลิตที่มีความยั่งยืนจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่า Loreal เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะทำเรื่องนี้เนี่ยให้ได้ 100% ภายในปี 2030 ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็บรรลุวัตถุประสงค์ไปแล้วถึง 93% ยกตัวอย่างส่วนผสมจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างว่าเราจะผลิตมาสคาร่าซึ่งปกติเนี่ยต้องใช้โพลิเมอร์สังเคราะห์แล้วก็แว็กซ์เพื่อทำให้ขนตาของเรามันหนาแล้วก็ติดทนนาน แต่รอบนี้เนี่ย Loreal เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนจากการใช้โพลิเมอร์มาเป็นข้าวโพดแทน แล้วสิ่งที่ได้คือผลลัพธ์เนี่ยออกมาเหมือนเดิม แถมยังเป็นมิตรต่อดวงตาแล้วก็คนที่ใส่คอนแทคเลนส์ด้วย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อลดการใช้น้ำโดยเฉพาะเลย เช่นครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างน้ำออกทำให้ประหยัดการใช้น้ำ แล้วก็ยาสระผมที่ล้างน้ำออกได้เร็วขึ้น สิ่งเหล่านี้คือเรื่องของความยั่งยืนทั้งนั้นเลย ส่วนเรื่อง packaging นี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ Loreal เขาใส่ใจมากๆ เป็นพิเศษสุดๆเลย เพราะว่า Loreal เขาเริ่มทำ packaging ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคำนึงเรื่องความยั่งยืนมาตั้งแต่ปี 2007 แล้ว แต่ถ้าถามว่า Loreal ทำอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือปรับ packaging ให้มีน้ำหนักเบาลง แล้วหันมาใช้ Material จากการรีไซเคิล นอกจากนั้นเนี่ย Loreal ยังทำเรื่องของ Refill Packaging ด้วย เขาคิดค้นบรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ เช่น ต่อไปพอเราซื้อครีมบำรุงผิวแล้ว เราก็สามารถเอาขวดเดิมกลับมาเติมครีมบำรุงผิวได้ รวมไปถึงน้ำหอมแล้วก็เมคอัพ cushion ด้วย และอีกเรื่องก็คือ Loreal เขาคิดค้นผลิตภัณฑ์แบบใหม่ ให้รองรับกับ packaging ที่รักโลก เช่นแชมพูก้อนที่ใช้กล่องกระดาษแทนขวดพลาสติก หรือว่านวัตกรรม packaging ที่เป็นหลอดกระดาษ ส่วนกระดาษที่นำมาใช้ทำกล่องแพคเกจจิ้งไม่ว่าจะเป็นใบปลิวเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเยื่อไม้แล้วก็มาจากป่าที่ได้รับการจัดการว่ายั่งยืนจริงๆ ส่วนแพคเกจจิ้งที่เป็นพลาสติกทั้งหมด Loreal เขาตั้งเป้าหมายว่าภายในปี 2030 ทุก Product ของเขาในเครือจะใช้พลาสติกจากการรีไซเคิลหรือว่าพลาสติกที่ผลิตจากวัตถุดิบชีวภาพ 100% และนอกจากนั้นถ้าเราขยับไปดูเรื่องของโรงงานแล้วก็การขนส่ง Loreal ก็ทำเรื่องของความยั่งยืนในส่วนนี้ไม่น้อยเลยจริงๆ Loreal เขาบอกว่าภายในปี 2025 ไซต์งานของเขาทั้งหมดจะใช้พลังงานหมุนเวียน 100% ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำไปได้ 79% แล้ว ส่วนเรื่องของน้ำเขาจะมีการใช้น้ำหมุนเวียนหรือว่าน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนำมารีไซเคิลใหม่ทั้งหมดซึ่งตอนนี้ก็มีโรงงานของ Loreal 5 แห่งแล้วที่ทำได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงงานของ Vichy นั่นเอง ส่วนเรื่องของการขนส่งในไทย Loreal เขาก็ใช้รถบรรทุก EV ซึ่งเป็นบริษัทความงามเจ้าแรกที่ทำแล้วเรื่องของการนำเข้าผลิตภัณฑ์ Loreal บอกว่าจะเน้นนำเข้าทางเรือแล้วก็จะงดการนำเข้าทางอากาศในปี 2025 เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ทั้งหมดนี้เนี่ย Loreal Group เขาทำอย่างจริงจังจนเป็นบริษัทเดียวในโลกที่ได้รับการจัดระดับจาก CDP องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่เปิดเผยข้อมูลเรื่องสิ่งแวดล้อมในระดับ AAA ทั้งหมด 3 ด้านก็คือการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและก็การอนุรักษ์ป่าไม้เป็นเวลา 8 ปีติดต่อกัน สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ Loreal เนี่ยเขาจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาทั้งหมดนั้นมีความยั่งยืนมากขึ้นตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่การหาวัตถุดิบการทำ R&D เรื่องของ Packaging มาจนถึงการกระจายสินค้าให้ถึงมือผู้บริโภคอย่างเราๆแล้วก็พูดได้เลยว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ย Loreal เขาจะไม่ทำคนเดียวแต่ผู้บริโภคอย่างเราก็จะมีส่วนในการรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยจากการใช้ผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันนั่นเอง
ความงามเป็นพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนเรา Loreal Group จึงมุ่งมั่นสร้างความงามที่ 85% ของบรรจุภัณฑ์พลาสติก PET มาจากการรีไซเคิลนำน้ำที่ใช้ในโรงงานของเราทั้งหมดไปรีไซเคิลหรือวนกลับมาใช้ใหม่ภายในปี 2030 ที่ Loreal Group เราสร้างความงามที่ขับเคลื่อนโลก